สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวพระพฤหัสค่ะ ซึ่งดาวพระพฤหัสเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของความดี เป็นดาวคุณธรรม เป็นดาวของความเจริญรุ่งเรือง เป็นดาวใหญ่ดวงหนึ่งเลยนะคะ ที่การโยกย้ายแต่ละครั้งย่อมส่งผลต่อทั้งละสิบสองลัคนาราศีเลยนะคะ เมื่อดาวดีๆมีการโคจรโยกย้ายแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าผลที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะมีทั้งส่งผลดีและส่งผลเสียมันก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยไปอยู่ที่เรือนใดค่ะ รอบการโยกย้ายครั้งนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จะไม่ได้อยู่นานนะ ปกติแล้วดาวพระพฤหัสจะมีรอบการโคจรหนึ่งปีค่ะ แต่ว่าครั้งนี้จะอยู่แค่สี่เดือนเท่านั้น เพราะว่ามีการโคจรที่ผิดปกตินั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยติดตามกันต่อไปนะว่าการโยกย้ายโคจรครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไรค่ะ ครั้งนี้นะคะสมัยจะดูเพียงดาวเดียวนั่นก็คือดาวพระพฤหัสนะคะ จะเป็นการวิเคราะห์เฉพาะดาวพระพฤหัสดาวเดียว ว่าจะมีผลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ คิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลคะวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ดาวพระพฤหัสจะทำการโยกย้ายเปลี่ยนราศีจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรค่ะ และได้เข้ามาอยู่ในเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีตุลถือว่าชาวตุลนั้นโอ้โหเรียกได้ว่าน่าอิจฉาจริงๆค่ะ พันธุนั่นหมายถึงอะไร หมายถึงการเงินการทอง หมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันมั่นคง หมายถึงการแต่งงาน หมายถึงครอบครัว หมายถึงทรัพย์สิน หมายถึงคนเบื้องหลังคือคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง หมายถึงบ้านรถที่ดินทรัพย์สิน หมายถึงความมั่นคงในชีวิตค่ะ คือเรือนพันธุเป็นเรือนที่จะบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของคนเรา เป็นเรือนที่จะบอกถึงความมั่งคั่งมั่นคงนะ นี่คือดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนพันธุถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นการตีความหมายเราก็จะแบ่งออกเป็นสองประเด็น ประเด็นแรกสหัชชะเข้าพันธุ ประเด็นที่สองอริเข้าพันธุ เราจะมาดูกันเลยว่าการตีความหมายนั้นจะเป็นในลักษณะใดนะคะ เรามาดูที่ประเด็นแรกกันก่อนค่ะ นั่นก็คือสหัชชะเข้าพันธุ สหัชชะหมายถึงบริบทคนรอบข้าง สิ่งรอบๆตัวคุณ เพื่อนฝูง ญาติ คนรอบข้างคนที่ทำงานด้วยหรือ connection ต่างๆที่คุณมีจะถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีมากนะคะสหัชชะเข้าพันธุแสดงว่าคนรอบข้างเหล่านี้เขาจะสนับสนุนคุณไม่ว่าคุณจะลงทุนทำอะไรคุณจะริเริ่มทำอะไรคุณจะแต่งงานเขามาช่วยงานคุณจะสร้างครอบครัวเขาช่วยให้คำปรึกษาคุณจะได้ย้ายตำแหน่งไปทำงานที่มันสูงขึ้นเขาก็มาเป็นบริวารคุณได้บริวารดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะคือบริบทรอบข้างในชีวิตคุณมันจะลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นนั่นเองอันนี้คือความหมายของดาวเจ้าเรือนสหัชชะที่ได้โยกย้ายเข้ามายังเรือนพันธุนั่นเองนะคะส่วนอีกเรือนหนึ่งที่ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนอยู่นั่นก็คือเรือนอริค่ะอริเข้าพันธุหมายความว่าอะไรมีคู่แข่งแล้วถึงจะมามีบ้านอะไรอย่างนี้หรอมันไม่ใช่ค่ะการตีความหมายมันต้องเจาะลึกซึ้งมากกว่านั้นอริเข้าเรือนพันธุพันธุหมายถึงความมั่นคงการแต่งงานบ้านรถที่ดินครอบครัวหน้าที่การงานตำแหน่งแล้วอริมาเข้าพันธุจะตีความหมายได้ว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่คุณเคยต่อสู้ฝ่าฟันมามันจะนำมาซึ่งความสำเร็จมันจะนำมาซึ่งความความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าให้กับชาวลัคนาราศีตุลค่ะถ้าเราจะมองในเรื่องของการเงินการทองนะก็อาจจะเป็นลักษณะของอริหมายถึงการเป็นหนี้คุณอาจจะได้เป็นหนี้เป็นสินเพื่อที่จะต่อยอดในธุรกิจที่คุณทำอยู่คุณอาจจะเป็นหนี้เป็นสินแล้วคุณได้ซื้อบ้านคุณได้ซื้อรถสมดังใจหวังคุณอาจจะเป็นหนี้เป็นสินเพื่อที่จะเอามาดูแลคนในครอบครัวแต่สามารถบริหารจัดการได้อันนี้ก็เป็นไปได้ถ้าเราจะมองถึงเรื่องหน้าที่การงานคุณอาจจะต่อสู้อุปสรรคปัญหาฝ่าฟันทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยและทำงานอย่างจริงจังล้มคู่แข่งได้ทำยอดมากกว่าคู่แข่งจนทำให้คุณได้รับตำแหน่งใหม่ได้อัพเงินเดือนขึ้นได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นได้ up level ตัวเองขึ้นมาเป็นไปได้เลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลสำหรับใครที่มองเรื่องการแต่งงานคุณอาจจะคบกันมานานทะเลาะกันบ้างมีปัญหากันบ้างแต่สุดท้ายแล้วเฮ้ยเขาก็มาขอเราแต่งงานว่าเฮ้ยหรือสุดท้ายแล้วเขาก็อาจจะแบบเฮ้ยเขามีการมาคุยกับเราวางแผนเรื่องการแต่งงานกับเราเป็นไปได้เลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะส่วนในเรื่องของบ้านรถที่ดินสมัยได้บอกไปแล้วนะคะคุณอาจจะได้กู้หนี้ยืมกู้หนี้ยืมสินแล้วก็มาใช้ในการซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้อคอนโดหรือเอาให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีมีการสร้างความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นแบบหลากหลายทางด้วยนะอริพันธุอาจจะหมายถึงอีกกรณีหนึ่งค่ะนั่นก็คือการซ่อมรถซ่อมบ้านการลงทุนเพิ่มนั่นเองนะอาจจะมีรถเสียเปลี่ยนยางถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าอาจจะเจออุบัติเหตุชนเฉียวเล็กๆน้อยๆมาแล้วคุณก็ต้องไปซ่อมไปเสียเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะอริอาจจะหมายถึงเรื่องของการเสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้ในเรื่องของทรัพย์สินของคุณนะซ่อมบ้านเปลี่ยนประตูซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันตีความหมายได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วสมัยมองว่าการที่ดาวพระพฤหัสโคจรโยกย้ายวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะส่งผลดีกับชาว กับชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ เรื่องโชคลาภวาสนาไม่ต้องพูดถึง คือดาวพระพฤหัสมาเข้าในเรือนที่สี่แบบนี้ถือว่าเฮงมากๆเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะ อีกดาวหนึ่งที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีตุลเอง ในเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวพระศุกร์ก็มากุมลัคนาด้วย ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ตรงจุดนี้แค่นี้พอและจบเลย ดาวเจ้าตัวเป็นเกษตรหมายความว่าตัวคุณจะมีความมั่นคง ตัวคุณจะมีความเป็นปึกแผ่น จะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น แค่จุดนี้ก็จะสร้างความมั่นคงให้กับชาวตุลเป็นอย่างดีแล้ว จุดนี้คือดีมากแล้ว โล่งใจมากขึ้น สบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย โอ้โห ต้องเจอกับปัญหาเยอะเลยนะคะ ติดติดขัดขัดเลยนะ เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยู แต่ว่าอย่างน้อยๆก็มีอิทธิพลจากดาวพระอังคารมาช่วย ถือว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย โอ้โห โล่งใจโล่งคอมากยิ่งขึ้นเลยแหละนะ หลังจากดาวพระพฤหัสโยกย้ายในครั้งนี้ ถือว่าต้องแสดงความยินดีด้วยจริงๆค่ะ อีกดาวหนึ่งนั่นก็คือดาวพระเสาร์นะคะ ที่หลังจากวันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไป ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณ ก็จะมากุมร่วมกับดาวพระพฤหัสในเรือนพันธุ ดาวพระเสาร์และดาวพระพฤหัสเมื่อมาอยู่ร่วมกัน ถ้าใครเคยฟังคลิปของสมัยก่อนหน้านี้นะคะ สมัยจะบอกว่าคุณคะ ดาวสองดวงนี้เวลามาอยู่ด้วยกันย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยจากเดิมทีดาวพระพฤหัสอ่ะได้ตำแหน่งเป็นนิด นิดเนี่ยคือนอนหนูสระอีจอจานหมายถึงน้อย หมายถึงอ่อนกำลัง หมายถึงไม่มีแรง แต่ดาวพระเสาร์มาอยู่ในเรือนพันธุ ทรงกำลังถึงดาวพระพฤหัสเปลี่ยนแปลงให้ดาวพระพฤหัสมีแรงมากยิ่งขึ้น มีกำลังมากยิ่งขึ้น จนได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอีกด้วย แสดงว่าในช่วงปลายปีนี้ชาวลัคนาราศีตุลถือว่าเฮงถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ต้องแสดงความยินดีด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ